DB eFootball สนับสนุนโดยชยันต์เกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม เอาละครับกลับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ DB eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมารับชมคู่ชิงชนะเลิศเลยครับในซีซั่น Full Color สโมสรกับทีมชาติเนาะใช้นักเตะยังไงก็ได้แหละครับขอแค่เคยเล่นให้กับสโมสรนั้นแล้วก็ทีมชาตินั้นนะครับผมโดยคู่ชิงในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณเบรฟนะครับจากคลับพอสเปอร์หรือว่า PSP จะเจอกับทางด้านคุณบุญแล้วครับจากคลับพอสเปอร์เช่นกันนะโอ้โหแม่ครับเดียวกันเจอกันอีกแล้วคู่นี้ ทางด้านคุณเบฟนะครับจะใช้ full team เรอัลมาดริดนะครับส่วนทางด้านคุณบุญเนี่ยจะใช้ full team AC มิลานนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้งสองคนนั้นก่อนนะครับเริ่มที่ฝั่งคุณเบฟเนาะด้านซ้ายมือแล้วครับเข้าชิงไปทั้งหมด 16 ครั้งได้แชมป์มา 7 สมัย แล้วก็รองแชมป์ถึง 9 ครั้งนะได้รองแชมป์เนี่ยเยอะกว่าแชมป์อีกนะครับทางด้านคุณเบฟแล้วก็เป็น top rank อันดับ 15 ในการ DB ส่วนทางด้านคุณบุญบุญโชเนี่ยเข้าชิงไปทั้งหมด 11 ครั้งได้แชมป์มา 6 สมัย แล้วก็รองแชมป์อีก 5 ครั้งนะครับเป็น top rank อันดับ 18 ในรายการ DB เอาแล้วครับคู่ชิงชนะเลิศคู่นี้ครับ top rank เนี่ยถือว่าไม่ห่างกันนะครับแล้วก็น่าจะสูสีกันพอสมควรแล้วครับแล้วก็มาจากคลับเดียวกันด้วยแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นคุณเบฟเรอัลมาดริดคว้าแชมป์หรือจะเป็นทางด้านคุณบุญบุญโชเอซีมิลานคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ แล้วจะสนุกสุดมันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาดู 11 ตัวจริงของทางด้านคุณเบฟจากคลับพอสเปอร์ก่อนนะครับเป็น full team เรอัลมาดริดนะครับทางด้านคุณเบฟจะมาในแผน 5-2-3 Quick Counter แล้วครับผู้รักษาประตูจะเป็นอีเก้กาซิยาสนะครับ3เซนเตอร์นะครับจะเป็นคานาวาโรตรงกลางด้านซ้ายจะเป็นมิลิเตาด้านขวาจะเป็นโจเมนี่ครับในเกมนี้โอ้โหใช้กลางรับมายืนเซนเตอร์เลยแหละครับส่วนแบ็คขวานะครับจะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายจะเป็นโรเบโตคาร์ลอสกลาง 2 คนนะครับซีดอฟยืนตรงกลางแล้วก็กลางรับจะเป็นมาเกเลเล่แหละครับแล้วก็กองหน้า 3 คนนะครับในเกมนี้จะเป็นโรนลโดด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นซามูเอลโตแล้วก็ตรงกลางหน้าต่ำ false nine จะใช้เป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับผมส่วนฝั่งคุณบุญบุญโชนะครับจะมาในแผน 4-2-2-2 long ball counter แล้วครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นดอนนารุม่านะครับผมคู่เซนเตอร์จะเป็นทางด้านโบโนชียืนคู่กับเนสตาแหละครับด้านซ้ายจะเป็นมอนินี่นะครับแต่ว่าตั้งเป็น CB เหมือนกันนะครับผมแบ็คขวาจะเป็นคาฟูแล้วก็กลางรับจะเป็นเวล่ากลางด้านขวาจะเป็นซีดอฟแล้วก็กลางลุกด้านซ้ายจะใช้เป็นโรนัลดินโญ่ส่วนตรงกลางจะเป็นบาโจ้แล้วครับแล้วก็คู่หน้านะครับในเกมนี้ใช้เป็นฟานบาเทนยืนคู่กับอังเดเชฟเชนโกนะครับผม สวัสดีครับ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศแล้วครับในซีซั่น Full Color สโมสรนะ เลอัลมาดริดของคุณเบฟครับผมจะเจอกับคุณบุญครับ AC มิลาน เอาครับเคลียร์ลูกเล่นมาแล้วจะเป็นทางด้านคุณเบฟนะได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวาแล้วครับมาในชุดสีเทานะของชุดเยือนเรอัลมาดริดนะครับผมส่วนทางด้านคุณบุญเนี่ยจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีขาวลูกนี้โอ้โห เปิดเกมมาแม่ได้ทักทายเลยแหละครับฝั่งคุณเบฟ แล้วฝั่งคุณบุญจะสวนเอาแล้วครับลูกนี้สวนมาที่บาโจจี้มาคนเดียวเอาแล้วครับจี้มาแล้วก็ได้ใส่ขวาเรียบโอ้โห ติดเซฟแล้วครับโอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะแม่ในเพลแรกของคุณบุญนะ คุณเบฟเนี่ยได้ทักทายไปก่อนนะแล้วก็คุณบุญสวนกลับก็ได้ทักทายไปเช่นกันแหละครับแต่ว่าของคุณบุญเนี่ยใกล้เคียงกว่าเนาะ เอาครับ0-0นะคู่นี้เปิดมาเตะมุมได้สะบัดแล้วก็โอ้โหติดเซฟอีกแล้วครับยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ทางด้านคุณบุญบุญโช มาต่อครับโอ้โหเปิดเกมมาก็มันเลยครับคู่นี้ มาจากคลับเดียวกันด้วยนะครับ เอาครับฝั่งคุณเบฟออกซ้ายมา ตบเข้าในมาแล้วครับลูกนี้มาเกเรเล่ ดึงออกมาที่เอโตจ่ายช่องมาโรนัลโดได้ใส่ซ้ายแล้วก็เรียบลอยลอยโอ้โห1-0ครับซี่คุณเบฟขึ้นนำไปก่อนครับ โอ้โหเอาแล้วครับแม่ มีการข้ามภาพช้าไปนิดนึงยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วครับ น่าจะลืมหรือว่าลั่นไปหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ยังไงก็ต้องขออภัยแหละครับครั้งแรกเนี่ยให้อภัยได้เสมอครับอย่าให้มีครั้งที่2ครับ ถ้ามีครั้งที่2ให้ทำไงครับครั้งที่3เนี่ยไม่ควรนะครับผมโอ้โห หยอกเล่นครับเรามีการหักเงินเนาะมีบทลงโทษแล้วครับ เอาครับวินนี่ออกมาที่เอโต้จะพลิกหรือเปล่าจ่ายช่องมาอาโนเปิดมาที่จุดนัดพบโอ้โหไม่ถึงโรนัลโดครับเฮ้ยไม่ใช่ไม่ถึงนี่เขาเรียกว่าถึงครับแต่ว่าโมงไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ แล้วก็ไม่ได้เตะมุมด้วยนะครับทางด้านคุณเบฟ ฝั่งคุณบุญเตะยาวขึ้นหน้ามา เอาครับซีดอฟพลิกได้แล้วลูกนี้จะจ่ายหรือเปล่าดึงซ้ายดึงขวามาที่คาฟู วีเอล่าแล้วครับโรนัลโยลูกนี้เล่นกับบาโจส่งแล้ววิ่งนำทางมาแล้วลูกนี้ซีดาน turn มาได้สวยโอ้โหแต่ว่าแม่ ติดซีดอฟนิดนึงแหละครับทำให้หมุนไปแล้วไม่ได้เนาะ แล้วฝั่งคุณเบฟมาต่อแล้วครับเปลี่ยนออกขวามาโอ้โหเปลี่ยนมาไม่เจอเพื่อนนะตรงนี้แล้วจังหวะ2ฝั่งคุณเบฟยังตัดมาได้ ซีดอฟดึงมาที่วินนี่เอาแล้วครับเอโต้ว่างๆตรงนี้โล่งๆคนเดียว double touch double touch จะ double touch เข้าซ้ายแต่งเข้าในครับแต่ว่ายังไม่ได้เหมือนกัน ฝั่งคุณบุญจ่ายมาลูกนี้ก็ยังโดนอ่านได้แล้วครับแต่ว่าตัดเกมมาได้เอาละครับจ่ายมาลูกนี้โอ้โหรีบจ่ายไปหน่อย ฝั่งคุณเวฟยังอ่านได้ โรนัลโดเก็บบอลได้แล้วครับโรเบโตคาร์ลอสจี้มาคนเดียวตัดเข้าในดีดมาตรงกลางโอ้โหก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ดูว่าบอลคู่นี้เนี่ยเริ่มจะแลกกันแล้วนะ บอลรู้ทางกับคนรู้ใจอีกแล้วนะครับ โรนัลดินโญ่จ่ายมา เอาละครับได้ one-two ของเชฟเชนโก้ดึงจังหวะเอาละครับมีพื้นที่ได้ stunning โอ้โห แม่ น่าจะโดนปลายมือหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับดึงซ้ายแล้วก็โอ้โห แม่น่าจะติดเซฟนิดนึงแหละครับนั่นแหละครับ โอ้โหเป็นบอลเตะมุมเข้ามาของคุณบุญแล้วครับ โลนานินโยครับเปิดมาที่จุดนัดพบลูกนี้โมงย้อนและติดเซฟจังหวะ2ซ้ำไม่เหลือโอ้โหเอาแล้วครับ ตีเสมอได้ทางด้านคุณบุญบุญโช ดูว่าเซฟจังหวะแรกแล้วก็โอ้โหบอลเนี่ยย้อยมาเข้าทางพอดีเป๊ะเลยครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับผม มาลดินี่เนี่ยเป็นเน ต้ามงจังหวะแรกแล้วก็จังหวะ 2ติดเซฟมาลดินี่ตามมาซ้ำเลยครับโอ้
The goal scorer for Milan after 28 minutes is
โห ต้องซ้ำถึงดาบ3 ครับถึงจะตีเสมอได้
number 5, Maldini.
เอาครับกลับคืนสู่เกมได้แล้วครับทางด้านคุณบุญแล้วก็บุญโชฮะ ตีเสมอได้เป็น1-1ฮะตอนนี้ เกมไปกันต่อฮะ ตวัดมาลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วครับแต่ว่าจังหวะ2จะได้หรือเปล่าครับโรนัลโญจี้มาคนเดียวส่งต่อบาโจเอาละครับลูกนี้ดึงจังหวะแต่ว่าโอ้โห ไม่ผ่านคันนาวาโลฮะ แล้วจังหวะ2ยังเก็บได้อยู่ครับมาที่โรนัลโญบาโจเอาละครับส่งต่อมาที่ฟานบาเทนมีเพื่อนรอด้านในลูกนี้พลิกเข้ามาแล้วก็โอ้โห น่าจะโดนจับล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับในเพนี้เนาะโอ้โหน่าเสียดายมากครับ แม่ฉลำไปแค่นิดเดียวเท่านั้นนะมาโคฟานบาเทนนะ เอาครับเกมไปกันต่อฝั่งคุณเบฟเตะยาวขึ้นหน้ามา ฟาบิโอคันนาวาโลอะเปลี่ยนออกขวามาย่อยๆที่อาโนครับลูกนี้เอาบอลลงได้สวย จ่ายเล่นกับมาเกเล่สั้นๆแล้วครับ เปลี่ยนมาที่อาโนแล้วผู้สินโอ้โห บอกว่าเล่นต่อไปครับจังหวะได้เปรียบเอโตจี้มาคนเดียวดวลกับเนต้าแต่ว่าโอ้โห จี้มาเข้าเหลี่ยมเนต้าครับจังหวะนี้ยังหาจังหวะยิงไม่ได้ครับฝั่งคุณเบฟ ฝั่งคุณบุญมาต่อแล้วครับบาโจจี้มา อ่านได้เหมือนกันนะทางด้านคุณเบฟ แม่ดูว่าบอลคู่นี้ ถือว่าเปลี่ยนจังหวะไวกันมากเนาะ เขาเรียกว่าพอบุกไปแล้วก็โดนตัดอีกคนนึงบุกมาก็โดนตัดเช่นกันแหละครับ ยังหาจังหวะจบไม่ได้ทั้งคู่แล้วตอนนี้40 นาทีผ่านนะ จ่ายช่องมาลูกนี้เอาแล้วครับหลุดเดี่ยวมาเฉยลูกนี้แล้วก็ได้โล่งๆของโรนัลดินโญ่โอ้โห อยู่ดีๆก็หลุดเฉยทางด้านคุณเวฟ ดูอีกครั้งครับผมลำเลียงมาตั้งแต่แดนหลังนะส่งต่อมาแล้วก็ กองหลังทำอะไรครับเนี่ย
The goal scorer for Milan
น่าจะเป็นทางด้านโจมินี่แหละครับ
after 42 minutes is
ดูอีกครั้งหนึ่ง ครับ จ่ายช่องมาลูกนี้เนี่ยเหมือนจะเอาบอลได้นะโจมินี่แต่ว่าโอ้โหปล่อยบอลมาเฉยครับสุดท้ายหลุดเดี่ยวมาถึงโรนัลโญ่ครับโอ้โหแปรจ่อๆสวนตัวเข้าไปเลยครับ
number 21, Ronaldinho.
เอาครับฝั่งคุณเบฟแล้วครับเปิดก่อนได้ปูนแล้วครับตอนนี้ ขึ้นนำไปก่อนเขาจริงครับแต่ว่าตอนนี้ครับโอ้โหฝั่งคุณบุญครับพลิกสถานการณ์กลับมาแซงแล้วล่ะครับเป็น2-1ฮะ เอาครับเกมไปกันต่อครับใกล้จะหมดเวลาในช่วงครึ่งแรกมาต่อครับโรนัลโญ่ได้ถวายพันแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเอาดิ มาเหมือนกันครับโอ้โหผมทีคุณทีคุณ2ทีผมก็2ทีครับเอาดิ ดูครับโรนัลโญ่ one two มาแล้วก็โอ้โหไม่จับด้วยครับตวัดด้วยซ้ายหักข้อเข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับ
After 45
สุดคมเลยครับโรนัลโญ่ลูกนี้เอ้ยไม่ใช่โรนัลโญ่ครับโรนัลโดครับขออภัย ดูครับโอ้โหตามมาเล่นแล้วก็แม่ เซฟยังไงก็เซฟไม่ได้นะครับยิงคมแบบนี้ เป็น2-2ครับที่คุณเบฟกลับคืนสู่เกม ในช่วงท้ายครึ่งแรกซะด้วยครับอาจจะเป็นประตูสำคัญเลยก็ว่าได้ครับ จบ 2-1 กับจบ 2-2 เนี่ยมันต่างกันนะ เวลาจบครึ่งแรกเนี่ยแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับ45 นาทีคู่นี้ยังกินกันไม่ลงครับโอ้โห2-2ครับฝั่งคุณเบฟยิงไป4ครั้งได้มา2ส่วนทางด้านคุณบุญยิงไป5ครั้งได้มา2เช่นกันนะ ในครึ่ง หลังอาจจะเป็นงานแก้
Hello everybody, and quick announcement now.
ของทั้งคู่เลย
We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
ก็ว่าได้ครับ ตอนนี้ โอ้โห ดูทีมของคุณบุญครับ แม่
Thank you for your cooperation.
full team เอซีมิลานก็จริงครับแต่ว่านึกว่าเป็น full team สุลต่านนะ นักเตะเนี่ยแน่นๆทั้งนั้นแหละครับ top ของเซิร์ฟล้วนๆครับส่วนทางด้านคุณเบฟเนี่ยก็ผสม นักเตะ top เซิร์ฟ แล้วก็ผสมกับนักเตะตัวธรรมดาเนาะที่ไม่ค่อยมีใครเขาใช้กันเลยครับ
Substitutions taking place.
ถือว่าทีมทั้งคู่เนี่ยต่างกันพอสมควรนะในเรื่องของเกมรับเนาะแต่ว่าเกมรุกเนี่ยการ์ดก็ดูสูสีกันมากแล้วครับ มาดูกันครับว่าจะมีผลต่อเกมมากน้อยแค่ไหนนะเรื่องของการ์ดนักเตะนะ เอาครับกลับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลัง โรเบโตคาร์ลอสจ่ายเข้ามาใน วินี้จะพลิกได้หรือเปล่าครับลูกนี้เบิร์น one two เป็นสามเหลี่ยมเอาแล้วครับวินี้มุดมาได้เฉยลูกนี้มาที่โอ้โหได้เปิดมา จังหวะนี้เก็บเล่นไม่ได้ครับแล้วจังหวะ2มาต่อ double touch เอาแล้วครับมาที่ซีดอฟแล้วก็โอ้โห เป็น3-2ครับที่คุณเบฟพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ อะไรครับเนี่ยคู่นี้ ดูว่าเอโต้เก็บจังหวะ2ได้โยก double touch ส่งมาที่ซีดอฟตวัดจังหวะเดียวบอลเช็ดเสาเข้าไปเลยครับ โอ้โห
After 51 minutes is
ดู อีกครั้งครับผมเอโต้เก็บจังหวะ2โยก
number 8,
double touch นะครับโอ้โห
Seedorf.
แล้วปาดมาด้านในครับที่ซีดอฟนะยิงเช็ดเสาโกนอนเศร้าเลยครับลูกนี้
Seedorf.
เอาละครับเป็น3-2ครับที่คุณเบฟพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหใครบอกว่าเปิดก่อนได้ปูดครับแม่คุณเบฟบอกว่าใช้ไม่ได้ครับผมก็เปิดก่อนได้ปูนเนี่ยตอนนี้ผมแซงแล้วครับพี่แล้วจังหวะนี้โอ้โห
Seedorf.
เล่นอันตรายมากครับแต่ว่าบอลเนี่ยโชคดีนะ ย้อนไปถึงผู้รักษาประตูอย่างอีเก้กาซิยาสแล้วครับ ครับมินิเตาเตะจุดพลุยาวๆขึ้นหน้ามา จังหวะ2เก็บได้แล้วครับซีดอฟส่งต่อมาแต่ว่าลูกนี้ลุดกุลิตตัดมาได้ ด้านซ้ายมีเติมแล้วครับเลือกมาที่ลุดกุลิตโอ้โห แบ็คเนี่ยเติมมาแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเลือกที่ลุดกุลิตนะทางด้านคุณบุญแล้วครับแล้วฝั่งคุณเบฟไม่สนใจไปกันต่อจะได้สวนลูกนี้ออกซ้ายมาที่โรเบโตคาร์ลอสเบิร์น one two สั้นๆเอาละครับลูกนี้มีพื้นที่จะเปิดหรือเปล่าวนซ้ายจี้มาคนเดียวโอ้โห แม่ กะจะมุดช่องแคบแล้วก็ไปเปิดแล้วครับแต่ว่าฝั่งคุณบุญยังอ่านได้แล้วจ่ายช่องจะสวนลูกนี้สวนได้ไหมไม่ได้เหมือนกันนะ61 นาทีผ่านนะคู่นี้ถือว่าเพลินมากๆแล้วครับ สีดาวครับเบิ้ลมา ติดที่เมานินี่ฮะ เอาครับโรนัลดินโญ่ โยกซ้ายโยกขวาโอ้โหจะ flip flap แต่ว่าโดนอ่านได้เหมือนกันนะเอโต้จ่ายช่องมาที่วินิซิอุสจูเนียร์เอาละครับได้พื้นที่ลูกนี้โอ้โหจะพลิกเข้าในแต่ว่ายังโดนอ่านได้ครับแต่จังหวะนี้มาที่โรนัลโดครับโอ้โห โกโอ้โห ยิงได้สะใจจัดโรนัลโดหลอดม่วงดูครับตัดได้หน้ากรอบลูกนี้จับหนึ่งจังหวะพลิกเข้าซ้ายแล้วก็หลอดม่วง stunning ไปเลยครับ แม่ฝั่งคุณบุญพลาดเองแหละครับเพนี้ ดูว่าจ่ายบอลไม่ละเอียดเท่าไหร่ครับสุดท้ายฝั่งคุณเบฟอ่านได้แล้วก็โรนัลโดครับ ยิงด้วยซ้ายบอลเนี่ยมุดเสาเข้าไปเลยครับลูกนี้ เอาครับเป็น4-2แล้วครับที่คุณเบฟยิงทิ้งห่างออกไปครับ จาก1กลายเป็น2แล้วล่ะครับช่องว่างในตอนนี้ แบบนี้ก็จะเป็นงานหนักถึงหนักมากๆของคุณบุญแล้วครับโอ้โห ไม่น่าเสียเหมือนกันเนาะฝั่งคุณเบฟเนี่ยอ่านได้แล้วมาต่อแล้วครับเอโต้จี้มาคนเดียวเอาแล้วครับดึงเข้าซ้ายงัดมาโรนัลโดโมงย้อน ดูว่าโมงย้อนจังหวะนี้บอลเนี่ยมันค่อยๆกระดอนกระดอนแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับแม่ น่าเสียดายมากครับทางด้านคุณเบฟเกือบจะนับ5ได้เนาะ ส่วนฝั่งคุณบุญก็บอกว่าโอ้โหเกือบไปครับพี่ถ้าโดนขึ้น5เนี่ยผมจะกลับมาได้ยากมากครับ แม่ถือว่าดวงดีไปทางด้านคุณบุญเอาครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนแล้วครับทางด้านคุณบุญแล้วก็คุณเบฟเนาะ บุญกับเบฟนะครับมาจากขับพอสเปอร์แล้วก็คนภาคเนี่ยเบสดีบีครับชื่อพยัญชนะเดียวกันมาเลยนะบอยไม้ครับเบสบุญเบฟนะครับโอ้โห เดี๋ยวขอเรียนเพื่อทราบนะครับสำหรับซามูเอล เอโต้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าเคยเล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับผมจะบอกให้ว่าเคยเล่นนะในช่วงสมัยเยาวชนแล้วครับแล้วก็ไปอยู่กับทางด้านอินเตอร์บ้างบาซ่าบ้างเนาะ
Substitution on the field,
แต่ว่าคนเนี่ยอาจจะจำภาพว่าเล่นกับบาซ่าเล่นกับอินเตอร์นะครับ
number 9, Ito.
แต่จริงๆเนี่ยเคยเล่นกับเรอัลมาดริดด้วยเนาะ
Number 10, Vinicius Junior.
เหมือนของคุณเบฟแล้วครับในเกมนี้นะใช้เอโต้ลงสนามได้แล้วครับใช้นักเตะตั้งแต่อดีตจนถึง
Number 8, Sado.
ปัจจุบันนะใช้ได้หมดเลยแหละครับเพราะว่านี่คือ season full color สโมสรนะไม่ใช่นักเตะปัจจุบันแล้วครับ
Coming on the field, number 5, Bale. Number 4, Rodrigo.
เอาครับกลับมาชมกันต่อในอีกเวลาที่เหลือนะตอนนี้คุณเบฟนำอยู่ 4-2แล้วครับ
Number 22, Bellingham. Substitution in progress.
โอ้โห72นาทีผ่านนะตอนนี้ถือว่ายังมีเวลาฝั่งคุณบุญบุญโช เอาครับซีดานเชิญม้วนมาได้สวยส่งต่อมาที่เชฟเชนโกโอ้โหดูว่าปัดอล็อกเมื่อกี้ปัดด้านผิดเนาะ <laughs> วิ่งเฉียงเฉยเลยครับ จ่ายเข้ามาในไม่ผ่านแล้วครับแล้วโรดิโก้จี้มาคนเดียวเอาละครับส่งต่อโรนโด CR7 จะทันหรือเปล่าแต่ว่า มีเขาเรียกมีความแข็งแกร่งแต่ว่าไม่มีความเร็วนะโรนโดร่างนี้เนี่ย เอาครับลูกนี้ลองตัดเข้าในยังไม่มีเหลี่ยมยิงเลยครับมาที่โรเบโตคาร์ลอสลูกนี้ได้บรรจงมาที่จุดนัดพบครับโอ้โห เป็น5-2เลยครับ ดูครับโรเบโตคาร์ลอสบรรจงเปิดโค้งๆมาแล้วก็เกเรเบลครับลงมาเป็น super sub ครับ แม่ทะยานโมงแบบเต็มหัวเลยฮะลูกนี้ ดูอีกครั้งครับผมเปิดมาโค้งๆเกเรเบลโอ้โหไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ วิ่งเข้ามาแล้วก็ตั้งคอรอโมงเข้าไปเลยฮะ เอาครับ5ประตูต่อ2ครับที่คุณเบฟได้ประตูที่ต้องการแล้วครับตอนนี้แบบนี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นมากๆแล้วครับ โอ้โหแล้วก็เป็นงานหนักถึงหนักมากของคุณบุญบุญโชด้วยครับ จะกลับมาได้หรือเปล่าอีก10นาทีเท่านั้นแล้วฝั่งคุณเบฟมาต่อลูกนี้กระดกมายังไม่ได้ครับ ดอนนารุมาเตะยาวๆขึ้นหน้ามา ถึงเชฟเชนโกตวัดมาได้สวยเอาละครับลูกนี้โอ้โหดูว่าเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้เนาะใครดูไม่ทันครับมันซ้อนกันเองแล้วก็ไม่เอาบอลทั้งคู่ด้วยครับสุดท้ายเนี่ยบอลไปเข้าทางฝั่งคุณเบฟเฉยเลยแม่วิ่งตำแหน่งซ้อนกันเฉยครับเมื่อกี้ เอาครับมาต่อแล้วครับฝั่งคุณบุญบุญโช ลูกนี้ส่งต่อมาแล้วครับซีดอฟ หน้ากรอบจะยิงหรือเปล่า fake shot มาได้สวยเอาละครับเชฟเชนโก้โอ้โหกะจะมุดช่องแคบมาลากานั่นแหละครับ แต่ว่ายังไม่ผ่านเนาะแล้วฝั่งคุณเบฟไม่สนใจไปกันต่อยังเอาต่อแล้วครับตอนนี้จี้กับวีล่าแข่งและแข่งโป๊ครับ แม่โรดิโก้กับวีล่านะคนละไซส์เลยเลยครับ ฝั่งคุณบุญจะได้อีกลูกหรือเปล่าตอนนี้จ่ายมา ไม่ดีเหมือนกันนะ
There will be 3 minutes added time.
แล้วผู้ตัดสินชูป้ายทดเวลา3นาทีครับ3 minute time 3นาทีต่อจากนี้ไป จะมีประตูเกิดขึ้นอีกหรือไม่ครับต้องใช้คำว่าปาฏิหาริย์แล้วครับฝั่งคุณบุญเนี่ยโอ้โหจ่ายมาลูกนี้ไม่ได้ครับลึกเกินไปแล้วฝั่งคุณเบฟเตะสวนยาวๆขึ้นหน้ามาถึงแกเรเบลตอกส้นมาแล้วครับลูกนี้โอ้โหกะจะวันทูแต่ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปเลยครับ ผลสรุปว่าเป็นทางด้านคุณเบฟแล้วมาริดแหละครับทำได้ ชนะคุณบุญบุญโชเอซีมิลานไปด้วยสกอร์5-2 แบบสุดมันเลยครับในเกมนี้ คุณเบฟเนี่ยนำไปก่อน1-0นะแล้วก็คุณบุญเนี่ยมาได้2ประตูแซงแหละครับเป็น2-1แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหคุณเบฟครับแม่เรียกโมเมนตัมเกมกลับมาได้ก่อนจบครึ่งแรกสุดท้ายครับก็ยิง4ลูกรวดครับพลิกชนะเป็น5-2ไปแล้วครับในเกมนี้ เอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณเบฟด้วยนะครับคว้าแชมป์สมัยที่8ของตัวไปครองได้สำเร็จส่วนทางด้านคุณบุญนะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube DB กันนิดนึงนะครับผมวันนี้ DB ขอลาไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสวัสดีครับผม